สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในงานบ้านและสวนนะครับ พบกับ Besla ผู้นำโซลาร์เซลล์ระบบ Micro Inverter ระบบ Micro Inverter ดียังไง เรามาดูกันครับ Besla เกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัทสีเบเยอร์และบริษัทสุมิตาพาวเวอร์เอเนจีซึ่งเป็นผู้นำทางด้านการติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบ Micro Inverter และทำให้บริษัทเรามีความน่าเชื่อถือ และมีมาตรฐานในการติดตั้งสูง อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับเป็นระบบ Micro Inverter นะครับซึ่ง Micro Inverter เองเนี่ยมีข้อดีก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็กันน้ำนะครับ IP67 ตัวอินเวอร์เตอร์เองเนี่ยของ Hoymiles นะครับจะสามารถติดตั้งตัวแผ่นโซลาร์เซลล์ได้ทั้งหมด 4 แผ่นต่อ1อินเวอร์เตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งนะครับแล้วก็เป็นการติดตั้งแบบขนาน ซึ่งจะได้แรงดันที่ต่ำนะครับ ได้ในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์เองนะครับสามารถติดตั้งนะครับได้ใต้หลังคาเลยประหยัดพื้นที่ ตัว ตู้ consumer box นะครับของโซลาร์เซลล์เนี่ยเราเป็นตู้ขนาดเล็กนะครับสามารถติดตั้งข้างกับตู้ consumer box ในบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับโดยที่ไม่กินพื้นที่มากนะครับส่วนตัว DTU นะครับ Data Transfer Unit เนี่ยตัวนี้เป็นตัวในการสื่อสารระหว่างอินเวอร์เตอร์กับตัว Smart Meter ในบ้านนะครับ ใช้สำหรับในการมอนิเตอร์ รายแผงของโซลาร์เซลล์เทียบกับไฟบ้านนะครับได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนแผ่นโซลาร์เซลล์ของเรานะครับจะเป็นแผ่น Tier 1นะครับซึ่งได้รับมาตรฐานระดับโลกนะครับอันนี้จะเป็นแผ่นจำลองนะครับส่วนว่าแผ่นที่เราใช้งานจริงๆนะครับจะมีขนาดใหญ่ประมาณ2ตารางเมตรนะฮะซึ่งสามารถผลิตได้ไฟได้ถึง580 วัตต์เลย ในส่วนของ mounting หลังคานะครับ mounting ของหลังคาของเราเนี่ยสามารถติดตั้งกับหลังคาได้ทุกรูปแบบเลยนะครับซึ่งแต่ละ mounting เนี่ยก็ถูกทำมาเพื่อที่จะติดตั้งกับตัวหลังคาในแต่ละประเภทได้เป็นอย่างดีครับหมดปัญหาเรื่องการรั่วอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของโมเดลการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับเราก็จะมีแผงโซล่านะครับที่อยู่บนหลังคานะครับแล้วก็ตัวระบบไมโครอินเวอร์เตอร์เองเราจะติดตั้งไมโครอินเวอร์เตอร์บนหลังคาตามไดอะแกรมตรงนี้นะฮะแล้วเราก็จะเดินสายนะซึ่งเป็นสายกระแสสลับนะครับวิ่งมาหาตู้ consumer box ที่อยู่ภายในตัวบ้าน อันนี้ก็จะเป็นเส้นของการไฟฟ้านะครับที่เข้ามาผ่านมิเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตู้ไฟนะครับถ้าเข้ามาซูมใกล้ๆนะครับก็จะเห็นว่าเรามีตู้ไฟฟ้าแค่ 2 ตู้เล็กๆเองที่อยู่ภายในตัวบ้านนะครับแล้วก็จะมีตัว DTU เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกับเราเตอร์ภายในตัวบ้านนะครับดังนั้นเองเนี่ยเรื่องของพื้นที่ในการติดตั้งเนี่ยสามารถติดตั้งได้แม้กระทั่งทาวน์โฮมเลยนะครับแล้วก็ตัว แผ่นโซล่าเองเนี่ยก็ได้ดึงประสิทธิภาพจากตัวไมโครอินเวอร์เตอร์ที่สามารถผลิตไฟได้มากกว่าระบบ string เนี่ย 15% ด้วยครับ มาพบกับราคาสุดพิเศษในงานบ้านและสวน Impact เมืองทองธานี ประตูทางเข้า 1 Challenger Hall 3 เราไม่ได้ขายความประหยัด แต่เราขายความปลอดภัย Better Energy Solution